กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้บักเปียสมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรากำลังจะมารีวิว figure ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ วันนี้ ก็นี่นะครับเป็น figure Muichiro Tokito นะครับ จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับ ตบมือ โอเคครับ ก็นี่นะครับ เราได้มาจากชูปี้นะ ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มยังไงก็คุ้ม เพราะว่า อ่ะเอาก่อนก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันเพิ่งมีใช่ปะแล้ว มัน มีให้คีบในตู้คีบโตริบะนะครับ แต่ว่าตอนนี้ในโตริบะไม่มีแล้วนะครับ คือตัวอุซุยนี้ก็ไม่มีแล้วเหมือนกัน ก็คือต้องซื้อแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ไปคีบที่ ญี่ปุ่นก็ต้องซื้อเอานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ แบบนึงนะครับ ต้องเริ่มจัดแสงแล้ว <laughs> เพราะตอนนี้มืด <laughs> นี่นะครับ เป็นตัวแบบ เต็มตัวนะครับ เป็นท่ามอง อันนี้ก็ตัวแบบเต็มตัวเหมือนกัน แต่อันนี้จะมองมาข้างหน้านะครับ แล้วก็มีรูปแบบ เหมือนภาพ ไว้ข้างหลัง มันมันเรียกว่าภาพอะไรอะ <laughs> นึกนึกชื่อไม่ออกนะครับ กล่องสวยดีนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนี่นะครับ จะเป็นอุซุยเทนเงนนะครับ ก็เป็นแบบ A ส่วน Muichiro Tokito นะครับ จะเป็นแบบ B นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างบนเลย ข้างบนนี่แหละ ตัวตัดสินเลยว่าของแท้ของปลอมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์แบบ Aniplex นะครับ ก็คือแบบ มาจากญี่ปุ่น มันมีบอกไหมว่า อ๋อ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย มันไม่บอกว่าเป็นแบบ Sale outside Japan หรือ Sale in Japan นะครับ แต่ถ้าเป็น Aniplex นะครับ ก็คือ ขายเฉพาะในญี่ปุ่นนะครับ ก็เปรียบได้เหมือนกับกล่องแมวทองนะครับ นี่นะครับ กล่องนี้ นี่ นี่ครับ กล่องแมวทองนี้นะครับ ก็คือเป็นเหมือนเปรียบเทียบเป็นแมวทองของดาบพิฆาตอสูรนะครับเผื่อบางคนงงว่ามันคืออะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วางกล่องยากจริงๆ โอเค ได้ครับ แล้วเราก็จะมาเปรียบเทียบกับกล่องแบบ ดับเบิลยู ซี เอฟ กับแบบ Q Posket นะครับ นี่นะครับ มีสองกล่องนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นของญี่ปุ่น ก็คือแมวทอง <laughs> ผมเรียกว่าแมวทองไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เป็นเหมือนแมวส้ม แมวเงิน อะไรก็ตามนะครับ แมวน้ำเงินอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือนี่นะครับ Sales outside Japan only ผมเคยอธิบายไว้ในคลิปของ Nezuko แล้ว ก็ประมาณนี้ ไม่ นานนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับ นะครับ เราไปเอาคัตเตอร์มาแล้ว มา มากรีดให้ดูเลยนะครับ โอ้ย ต้องค่อยๆกรีดนะเนี่ย โอ้ยโอ้ย กลัว กลัวมันโดนกล่องอะเพราะผมชอบกล่องตัวนี้มากเลยอะไม่รู้อะเป็นแบบ ต้องเข้าใจความรู้สึกของตัวแรกที่เป็นแบบ เออ เรียกว่าอะไรอะตัวแรกที่เป็นของเซตนี้นะ ผมเพิ่งเคยซื้อตัวนี้เซตแรก ผมซื้อเซนิสึไปนะครับ แต่ว่า มันเป็น pre-order ครับ มันสั่งจาก ต่างประเทศแล้วก็ของมันมาไม่ครบ ผมก็เลยเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ <laughs> ล็อตนั้นนะครับ ก็คือ น่าเสียดายที่เรายังไม่ได้เซนิสึนะครับ ก็ โอเค แต่ถ้ามาก็เอามารีวิวอีกแหละ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ผมไม่สนแล้วว่าแกะยังไง ผมต้องการทำให้มัน มา แบบไวที่สุด โอ้ย แต่ก็นะ กลัวกล่องมันขาด <laughs> กลัวกล่องขาดงั้นก็ตาม step เดิมนะครับ จุ๊บ โอเค แล้วก็ ผ่านด้านนี้ แล้วก็เปิดด้านนี้ จึ๊บ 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 อ๋อ โอเค ก็ได้แล้วครับ ไป รีบๆเลยครับวันนี้ นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นเหมือน คิว อาร์ code ให้สแกนนะ แล้วก็เปิดขึ้นไปนะครับ นี่อันนี้จะเป็นกล่อง กระดาษลังข้างใน แล้วก็ตัว <gasps> เห็นหน้ามันแล้วอะหน้ามันสวยมากเลยครับทุกคน มา ลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ไปโอ้ยดึงไม่ออกไง เอายังไงล่ะนี่ มันดึงไม่ออกครับทุกคน มันติดอะ เหมือนว่ามัน โอ้โห ยังไงล่ะ ดึงไม่ออกอะอึ๊บ เอางั้นก็เอากล่องออกมาก่อนก็ได้อ๋อโอเค ไม่ต้องแล้ว ออกมาเลยครับทุกคน โอ้โอ้คือชิ้นส่วนมันไม่เยอะนะครับ แต่ผมตื่นเต้นเพราะว่า มันตัวใหม่เลยอะส่วนใหญ่พวกตัวใหม่ๆมันจะสวยอยู่แล้วเนาะ ป่ะเฮ้ยยังไม่เก็บยังไม่เก็บ โอเค เดี๋ยวเอากล่องมาไว้นี่แล้วกันนะ โอเค รู้สึกว่าวันนี้ถ่ายแบบมุมกว้างขึ้นนะครับ นี่ครับได้แล้วครับ มันของไม่เยอะ มีแค่สามชิ้นเองป่ะ เอาหัวมาก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูหัวเลยนะครับ โอ้โห อ่ะ โฟกัสหน่อย โฟกัส โอเค ดูดิ แบบ มันสุดยอดมากอะดูตามันนะครับ โอ้ย มันต้องโฟกัส โอเค เห็นแล้ว นี่ครับ อ่ะ ไฟมา โอเค ดูครับ ดูตามันอะคือตามัน paint ดีมากอะตาดูเหม่อลอยอะ <laughs> นี่ ปั้นหน้าสวยครับ บอกเลยว่า เซตนี้ปั้นหน้าสวยมาก ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ดูตรงผมนะครับ นี่ มาไล่จากดำแล้วก็มาดำอ่อนๆ แล้วก็ค่อยไป สีแบบ ไซแอนใช่ปะไซแอนแบบฟ้าๆเขียวๆประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ นี่เหมือนกันเลย มีการไล่สี คล้ายๆสีผมในสุโกะครับ หัวก็ตรงนี้จะเป็นผมที่ลงมานะครับ เหมือนเส้นผมซูเปอร์แมนอะไรประมาณนี้ โอ้ ใช้ได้นะเนี่ย ปกติผมเห็นที่เขารีวิวกันก็คือ เนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ย ข้างหลังมันแหว่งขึ้นมา ก็มันจะดูแปลกๆ แต่นี่ก็ถ้ามองแบบนี้ก็ไม่เห็นนะ มองด้านหลังก็หน่อยนึง ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซีเรียสอะไรมากนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวครับ มาดูกันเลยครับ โอ้ อุ้ย อ้าว มันหลุดออกมาแล้ว เอาไงแล้วนี่ เอา เอาไงนี่ เอา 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 ยังไงอะ มันฮะ อะไรนี่ เดี๋ยวนะ คือยังไงอะ ทำไมมันหลุดออกมาเลยล่ะ งั้นเราใส่เข้าไป แล้วกันนะ เอ๊ะ มันควรหลุดเหรอ มันไม่ควรดิ ทำไมมันหลุดล่ะ ควรครับ อ๋อ มันจะใส่อย่างนี้มั้ง ไม่รู้อะ ผม ทำตามที่ผมคิดแล้วกัน อ่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหลุดครับ ไม่ใช่อะไรหลุด ไอ้นี่หลุด ผมอยากให้มันแบบ เห็นแบบนี่น่าประมาณนี้แหละ ผมเห็นที่พวกพี่เขารีวิวก็คือ เขาบอกว่า ไอ้เนี่ยควรจะมีอะไรครอบมาตัวดาบนะ เพราะว่า มันงอมาก ดาบมันงอจนมันดูแบบเสียมูลค่าไปเลย มา เราแกะออกมา เห็นปะครับ นี่ครับ อันนี้ยังพอดัดได้อยู่นะ ยังดีกว่า ดาบเคียวจิโร่ ผมเห็นพี่เขารีวิวแล้วดาบมันแบบงอลงไปเลยอะ มา มาดูกันเลยครับ ดูรายละเอียดดาบนะครับ โอ้แสงไหมครับ โอเค มันต้องเป็นสียังไงอะ มันจะเป็นสีแบบเขียวๆ ก็คือสีชุดเนี่ยแหละครับ แล้วก็เป็นสีดำอ้าโอเค เห็นชัดแล้ว นี่ แล้วก็มีสีเหลืองนะครับ นี่ หู อันนี้ใช้ได้ สัดส่วนใช้ได้ นี่ครับ สัดส่วนการทำก็คือใช้ได้ มันดูเท่ากันอะมันดูไม่ไม่แหว่ง โอเคนะครับ ใช่ครับ แล้วก็นี่เป็นชุดของหน่วยดาบพิฆาตอสูรนะ ก็ เออ ลงสีได้ ลงสีสวยครับ ตัวนี้สีไม่ตก ผมรู้สึกว่าค่ายนี้ก็ ทำดีขึ้นตลอดนะครับ สำหรับตรงนี้ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีอะไรติครับ ด้านหลังนะครับ จะเขียนว่าความยุติธรรมนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ คนละเรื่อง <laughs> อันนี้ เออ มันเขียนว่าอะไรอะ ไม่รู้ว่าน่าจะหน่วยพิฆาตอสูรมั้ง อ่า นี่นะครับ แขนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ฮะ แป๊บนึงนะ ฮะ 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 ไม่ใช่ใช่ไหม มัน มันเอาออกได้ใช่ไหม มันต้องออกได้แหละ เนาะ ทุกคนครับ ดูครับ มันในกล้องอ่ะ มันจะไม่ค่อยเห็น มันจะกลมกลืนไป แต่ถ้าดูชัดๆ เนี่ย เห็นปะ ทุกคนเห็นไหม มันเหมือนคราบกาวอ่ะ โอ้ หรือมันเป็นสีอ่ะ มันต้องน่าจะกาวมั้ง เออ ไม่เป็นไร ก็ อืม มันก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกครับ ถ้ามันยืนดีๆก็มองไม่เห็น นี่นะครับเรามาดูตรงรองเท้าโอ้โห ต้องโฟกัสเลยตัวนี้ รองเท้าโฟกัสด่วนโฟกัสโฟกัสโอ้ย โอเคครับอืมมันไม่ค่อยโฟกัสเลยแฮะ ไม่เป็นไรเห็นแล้วนะครับว่ารองเท้ามันเนี่ยโอ้โห นี่ แบบรายละเอียดดีจัดจาด นี่นะครับ ลงสีไม่เปื้อนเลยครับ ลงสีดี ใช้ได้ แล้วก็นี่นะครับเป็นตัวรองเท้า แล้วก็ข้างล่างมันเป็นแบบนี้ มันเป็นกระโปรงแบบไหนเนี่ย มันมันคือกระโปรงหรือกางเกงครับทุกคนผมรู้สึกว่ามันเหมือนกระโปรงมากเลยนะ ถ้าบางคนที่ไม่ได้ดูเรื่องเนี้ยจะคิดว่าตัวนี้เป็นผู้หญิงใช่ไหม <laughs> แต่ว่ามันเป็นกางเกงนะเนี่ยดูแล้วมันเป็นกางเกงแน่นอน หูขาเขาทำแบบขาวมากอะ โอเคไปตัวก็ประมาณนี้ รายการสุดท้ายนะครับฐานนะครับ มานะครับ โอ้ยผมไม่ได้เห็นฐานแบบนี้นานมาก นี่ฐานแบบ ดี เอ็ก เอฟ อะ แบบสุดยอดอะ <laughs> ฐานไม่มีอะไรหรอกครับมาเดี๋ยวเรา เก็บของก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยนะครับมาเลยนะครับท่านผู้ชมมามาดูกันเลยเราจะมาประกอบกันแล้วนะครับ นี่ตัวนะครับเราก็เอาหัว หัวใส่ต้องลงล็อกหน่อยนะ โอ้ผมตื่นเต้นจริงๆครับคือ แบบ สุดยอดอะชอบมากอะตัวเนี้ย ผมจะเปลี่ยนเมนเซนนิสึเป็นเมนตัวนี้ดีไหมเนี่ย นี่ความยุติธรรม <laughs> สุดยอดบอกเลยว่าสุดยอดมาก ดาบยังเน็ตหน่อยๆเนาะก็ดัดได้อยู่ ก็ได้อยู่ครับ มันต้องแปะด้านไหนอะ ด้านนี้หรือด้านนี้ด้านยังไงด้านไหนไง หรือมันแปะด้านไหนก็ได้ไม่ใช่มั้งใช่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 มันแปะ มันมีรูเล็กกับรูใหญ่อะอ๋อโอเครูเล็กต้องอยู่กับรูเล็กนะครับไป ค่อยๆใส่ครับผมตั้งใจ มากเลยตัวเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย ผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้กดอะไรเลยอะมันลงไปแล้วโอ้โหมันก็ เกิน นี่มันลงไปเลยอะดูดิ ผมยังไม่ได้กดเลยนะครับเนี่ยมันลงไปแล้วก็ดีนะสำหรับ figure บางคนต้องกดลงไปแล้วมันก็หักนะครับ เดี๋ยวนี่นะเราก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเทียบกับสเกลกับตัวอื่นกันเลยนะครับ ถ้าผมปรับมุมกล้องมาให้แบบเห็นความสูงนะครับมาเราตั้งตัวนี้ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเทียบกับ บี เอ็ก เอฟ ซันจินะครับ อุ้ยคัตเตอร์ คัตเตอร์ เก็บก่อน โอเค นี่ครับ Muichiro มันเป็นคนตัวไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับซันจิตัวนี้ซันจิตัวนี้เป็นซันจิแบบ ภาคโอ้โห นานตัวนี้ซันจินานแล้ว โอเคครับ ก็มันมันก็ต้องสูงกว่าซันจิมันต้องสูงกว่าอยู่แล้วเพราะซันจิมันตัวสูงอะเนาะแต่ถ้าดูตามสเกลแล้วเนี่ยรองเท้าของ Muichiro มันดูเล็กกว่านะ ก็สเกล ดี เอ็ก เอฟ ด้วยกันนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ ดี เอ็ก เอฟ นะครับ ไปะเรามาดูต่อไปก็คือนี่ Vibration Star นะครับ ก็มันก็ต้องสูงกว่า Vibration Star มันเป็นงานแบบงาน ท่าแอคชั่นนะครับ โอ้โห โอ้โห มันสูงกว่าเยอะอะ ถ้าถามว่าอันไหนคุ้มกว่ายังไงก็ต้อง Vibration Star เพราะตัวเนี้ยตอนผมซื้อมาผมซื้อมาห้าร้อยแต่ Muichiro เนี่ยผมซื้อมาพันหนึ่งซึ่งมันมีความแตกต่าง Muichiro มันมีมูลค่าสูงกว่าเพราะว่ามันเป็นตัวที่มาใหม่นะครับแล้วมันก็ มันไม่ใช่หาง่ายนะผม search หามันมีร้านนี้ร้านเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเครดิตร้านไว้ให้แล้วกันนะไปผมติดนี้ไม่เป็นอีกเอาขึ้นไว้แล้วกันโอเค ก็ แล้วก็ตรงนี้ เป็นทันจิโร่ นะครับ ลองเอาดาบมันมาเทียบกับตัวดิ อยากรู้ โอ้ โอ้โห มันก็เกินไป บอกเลย ดาบสูงเกือบเท่า Muichiro Muichiro มันก็ตัวเล็กจริงๆอะนะ โอเค เฮ้ยใส่ดาบ ผมไม่รู้มันเป็นอะไรกับงานพวกเนี้ยงานดาบมันต้องงออะ เหมือนว่า ดาบยางยืดนะครับ อันเนี้ยคุ้มกว่าเพราะว่ามันตัวใหญ่กว่าแล้วก็มันราคาถูกกว่าด้วยแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันราคาพุ่งไปเท่าไหร่แล้วนะตัวนี้พุ่งไปเยอะเหมือนกันนะครับส่วนตัวนี้ก็มันเพิ่งมาเนาะ แต่เดี๋ยวมันก็ต้องพุ่งเชื่อผมไหมมันต้องพุ่งแน่นอนอย่างน้อยมันต้องพุ่งไปพันแบบพันสองพันสามอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเทียบกับตัวต่อไปก็คืองาน เค โอ เอ นะครับหรืองาน King of Artists นะคือ King of Artists จะตัวประมาณนี้นะครับ เออผมลืมวัดขนาดเลยแฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาวัดให้ดู อ่ะวัดไปเลยแล้วกันยังไม่ต้องสนการงานเทียบ โอเค สูงอยู่นะประมาณ ถ้าดูตรงนี้ก็สิบสิบสิบห้าป่ะสิบห้าเซนใช่ไหม สิบห้าหรือสิบหกอะ ประมาณสิบห้าจุดห้าก็สิบห้าครึ่งนะครับดูในกล้องมันเป็นสิบห้าแต่ถ้าดูตรงนี้มันเป็นสิบห้าครึ่ง แต่ก็ประมาณสิบห้าอะเฉลี่ยไว้ประมาณสักสิบห้านะครับยังไม่ถึงสิบหก ถ้าเอาตัวมันจริงๆอะประมาณนี้ก็คือดูในกล้องมันอย่างมันเป็นสิบสี่แต่นี่มัน สิบสี่กว่าๆก็เอาสิบสี่ ประมาณนี้ก็คือในนี้มันถ้าฐานก็ หนึ่งเซนอะฐานมันหนึ่งเซนเลยประมาณหนึ่งเซนนะครับ โอเคขนาดประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่อยากซื้อ Muichiro นะ บอกเลยนะ มันมาใหม่ๆเนี่ยต้องรีบ อย่างอูซุยเทนเงินเนี่ยก็ต้องรีบเหมือนกัน แล้วก็นี่นะครับ มาถึงตัวที่ผมต้องการจะรีวิวไปพร้อมกับ Muichiro ผมเศร้ามากค่ะตัวเนี้ย คือผมอัดคลิปแล้วคลิปมันหายทุกคน ตัวมันโก้เนี่ย ดูดิ ตัวนี้สวยมาก ผมจะเล่าประวัติมานะครับว่าผมอะหาตัวนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว ผมเจอร้านที่เขาขาย แล้วสุดท้ายผมเข้าไปดูมันของหมด คือตอนนั้นผมรอตั้งนานอะผมรอว่าผมจะได้ซื้อเมื่อไหร่อะผมผมไม่รู้มันดูยังไงไง ผมดูใน Facebook คือผมไม่ได้ดูในชูปี้ แล้วสุดท้ายของมันหมดครับท่านผู้ชม ก็ตอนนั้นเศร้ามาก คือไม่คิดว่าจะได้ ผมเกือบไปซื้อของปลอมแล้วคิดดูดิ เพราะว่าเอสตัวเนี้ยผมซื้อมาตอนก่อนผมจะมายืนคู่เอซาโบลูฟี่แต่ผมผมไม่ได้ซื้อลูฟี่ไซส์นี้มันสักทีก็เลย เออมันมันต้องเอามายืนคู่มาโก้ ก็มายืนคู่มาโก้มันเท่กว่า นี่ผมชอบตัวนี้แต่เอสมันหลุดง่าย ผมก็ต้องจับอย่างนี้ตลอด ให้ดูประมาณนี้แล้วกัน ไม่ไม่รีวิวอะไรมากครับป่ะเออมีอีกไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม ถ้าจะดู ดับเบิลยู ซี เอฟ ด้วยก็ได้ โอเค ดับเบิลยู ซี เอฟ ตัวนี้ผมชอบ ชอบผมชอบส่วนตัวตัวนี้ เป็นทรงไงคิง ก็สูงประมาณเข่าของ Muichiro อุ้ยอุ้ยสั่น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 สะเทือนแล้ว แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว โอเค หรือก็เอาตัวนี้มาเทียบก็ได้นะ ตัวนี้มันเล็กกว่าเพราะมันย่อ ถ้าจริงๆไซส์ ดับเบิลยู ซี เอฟ ประมาณนี้ แต่อันนี้มันดันมีไอเนี้ย ไอเนี้ย ถ้าเอาจริงๆก็คือเข่ามันแหละ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอกล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์และก็กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเรานะครับส่วนวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บักเพียวลาโล